สวัสดีครับ สุทธิพงษ์ใจดี International นะครับ วันนี้เราจะมาตั้งลบข้อมูลใน เอส คิว แอล Server อัตโนมัตินะครับ ตั้งลบข้อมูลที่เก่ากว่าวันที่เรากำหนดเช่น ถ้ามันเก่ากว่า สามสิบ วัน สามร้อย วัน ให้ลบทิ้งอย่างเงี้ย เราสามารถทำได้โดยที่คอลัมน์ในตารางนั้นจะต้องมีคอลัมน์ประเภท date and time นะครับ เพื่อเราสามารถอ้างอิงได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมมีตารางที่ชื่อว่า ที หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีคอลัมน์ time date อยู่ แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆ ที่เป็นคอลัมน์ของ OPC หรือตัวเลขนะครับ ทีนี้ผมจะตั้งลบข้อมูลที่มันเก่ากว่า สามร้อย วันนะครับ โดยให้มีการเช็ค หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง วันนะครับ ทุกๆ แปด โมงนี้ให้มันเช็ค ถ้าเจอข้อมูลที่เก่ากว่า สามร้อย วันก็ให้ลบทิ้ง เราจะทำงานแบบนี้แบบอัตโนมัติโดยใช้ Workflow ให้ทำงานอยู่เบื้องหลัง Workflow เป็นโมดูลหนึ่งของ GENESIS หกสิบสี่ นะครับ ซึ่ง GENESIS สามสิบสอง ไม่มี ตัว Workflow นี้จะอยู่ในเวอร์ชัน GENESIS หกสิบสี่ เท่านั้นที่เป็น Standard นะครับ Basic ไม่มีนะครับเอาละเราจะต้องเข้าใจเรื่องการติดต่อกับ Database ก่อนนะครับ ลองไปหาข้อมูลวิดีโอที่เกี่ยวข้องในการติดต่อ Database นะครับ ก็คือในกิ่ง Database ใน Work ใน Workbench เนี่ยนะครับ เราต้องมีการติดต่อ Database ก่อนนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมมีการติดต่อ Database เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็สร้างตัว Data Connection ที่ชื่อว่า test i ไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะคลิกขวาแล้วก็ add data manipulator ทำไมไม่เอา data source เพราะว่า data source เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ insert update delete นะครับ ตัวนี้ manipulator เนี่ยก็คือการแก้ไข update delete insert นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นตั้งชื่อ เช่นผมตั้งชื่อเป็น ที หนึ่ง นะครับ แล้วก็ delete นะครับ on ทีนี้เราก็ config command ตัวนี้เข้าไปเพื่อเลือกว่า command ที่เราจะใช้จะเป็นแบบไหน ในที่นี้ก็จะเป็นแบบ delete นะครับ คลิกเข้าไป เขาจะมี command type ให้เราเลือกนะครับ แป๊บหนึ่งเขาดาวน์โหลด schema มาก่อนว่าเรามี table ที่ชื่อว่าอะไรใน database บ้างนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลด schema มา หลังจากที่เจอแล้วนะครับ ก็จะมีกิ่ง ดี บี โอ แตกกิ่งเข้าไป table นะครับ อันนี้เราเลือก command type เป็นแบบ table query นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเป็นแบบ custom หรือ store procedure ก็ได้ นั่นหมายความว่าถ้ามันมี store procedure อยู่ เราสามารถดึงมาใช้ได้นะครับ เราเลือกเป็น table query แล้วก็แตกกิ่ง table เข้าไปนะครับ จะเจอ table ที่เราต้องการ แล้วก็เลือกเป็น for delete นะครับ แล้วก็ next ต่อไป ให้สร้าง command มาให้เราแบบนี้ เขาจะ detect เลยว่าตัว primary key นะครับ หรือว่าตัวที่สามารถอ้างอิงได้ใน database ของเรามี table อะไรอยู่ที่เป็น primary key เอ่อมี column อะไรที่เป็น primary key เพราะฉะนั้นในตารางของเราเราควรจะตั้ง primary key ไว้นะครับ เพื่อสามารถอ้างอิงเป็นเหมือนเลขที่บ้านได้ โดย primary key ตัวนี้จะไม่ซ้ำกับแถวต่างๆนะครับ จะมี primary key หนึ่งค่า หนึ่ง แถวเท่านั้น จะไม่ซ้ำกับแถวอื่นนะครับ เหมือนเลขที่บ้านของเรานั่นแหละนะครับ นี่เราก็จะ แก้ไขนิดนึงนะครับ ตรง delete from ที่หนึ่งนะครับ where time date เท่ากับ assign time date อันนี้จะเป็น parameter เพื่อให้เราสามารถ insert ค่าจาก O P C หรือจากอะไรก็ได้เข้าไปนะครับ จาก data source อะไรก็ได้เข้าไป เพื่อไปลบข้อมูลที่มันตรงกับวันเวลานั้นนะครับ เราจะแก้ไขนิดนึงนะครับผม เราจะแก้ไขให้มันข้อมูลที่น้อยกว่านะครับ ก็คือเก่ากว่านั่นเอง สามร้อย วันให้ลบทิ้งนะครับ เราก็ใช้ where time date น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าอะไร ผมใช้ฟังก์ชันนะครับ date add นะครับ ใช้ฟังก์ชัน date add ถ้าเกิดว่าเราไม่คุ้นเคยนะครับ เราสามารถ copy พวกนี้มา แล้วเอามาเปิดใช้ในตัว Query Editor ของ เอส คิว แอล Server มันจะมีความสะดวกเพราะว่ามันจะมี IntelliSense แล้วก็มี tooltip มี color อะไรบ่งบอกช่วยให้เราในการเขียนนะครับ date add แล้วก็ในวงเล็บนะครับเอาใหม่ date add ในวงเล็บอ่ะอันนี้ไม่มี IntelliSense นี่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ date add เราจะ add อะไรนะครับ วันเวลา โดยที่อันแรกก็จะเป็นหน่วยนะครับ ก็คือ day นะครับ เราจะบวกลบเป็นหน่วย day นะครับ ถ้าเป็นหน่วยชั่วโมงก็เป็น hour ถ้าเป็นหน่วย minute ก็เป็น minute อย่างเงี้ยนะครับ second millisecond แล้วแต่นะครับ นี้ตัวถัดไปก็คือลบไป สามร้อย วันนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นค่าวันเวลาที่เราจะต้องการลบนะครับ ก็เอาค่าวันเวลาปัจจุบันเนี่ยโดยใช้ฟังก์ชัน get date แบบนี้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะหมายความว่า ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ get date เวลาปัจจุบันเนี่ยจะถูกลบไป สามร้อย วันนะครับ สามร้อย วันนะอันนี้คือความหมายของฟังก์ชัน get date นะครับ เพราะนั้นเราก็จะเอาวันเวลาเนี่ยของข้อมูลมันที่มันมีหลาย ๆ แถวเนี่ยแถวไหนที่น้อยกว่า สามร้อย วัน ก็จะถูก delete ทิ้งไป นี่คือความหมายนะครับ ลอง pause แล้ว pause วิดีโอแล้วทำความเข้าใจดูนะครับ อ่ะมาได้แล้วนะครับ เรา copy ตัวนี้มา แล้วมาวางลงไปในนี้ แล้วนั้นก็ next ต่อไปนะครับ ทีนี้ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ละ พารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขา insert มาให้เราแล้วเราก็แก้ไขนะครับเขาสร้างตัว command มาให้เราแต่เราแก้ไขเป็นแบบนี้แล้ว ในเนี้ยเราไม่มีพารามิเตอร์ที่ชื่อว่า assign date time แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัว assign ตัวนี้นะครับพารามิเตอร์ตัวนี้เราลบทิ้งไปได้เลยโดยคลิกตรงหัวแถวแล้วก็กดปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์นะครับ จากนั้นก็ finish แล้วก็ apply นิดนึงตรงนี้ command timeout นะถ้าเกิดว่า เอส คิว แอล ของเราเนี่ยมันมีการบริการข้อมูลจำนวนมากนะครับ มีการติดต่อเข้ามาจำนวนมาก มีข้อมูลเยอะหลายแถวมาก หลายตารางมากนะครับ เราอาจจะเพิ่ม timeout นะเช่นผมเพิ่ม timeout เป็น สามร้อย นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเออ command เนี่ยจะถูกรันอย่าง complete นะครับทีนี้เราสร้างตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็น Data Manipulator เราจะเอา Data Manipulator เนี่ยไปใช้ใน Workflow นะครับ Workflow ก็จะทำหน้าที่เช็คนะครับว่าตอนนี้ถึงระยะเวลาที่กำหนดหรือยัง แล้วก็เอาตัว Data Manipulator ตัวนี้มาใช้งานดังนั้นเราจะสร้างตัว Workflow ขึ้นมานะครับในกิ่ง Action นะครับผม แล้วก็ Workflow นะครับ ผมจะสร้าง Workflow ขึ้นมาก่อนที่จะสร้าง Workflow ขึ้นมา ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเก็บ Workflow ตัวนี้ก่อนนะครับ เช่นผมตั้งชื่อว่าเป็น ที หนึ่ง นะครับ แล้วก็ apply จากนั้นก็จะปรากฏตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ที หนึ่ง ขึ้นมานะครับ ลอง refresh นี่นะครับ ก็จะเจอโฟลเดอร์ ที หนึ่ง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ add workflow เข้าไปนะครับ ตั้งชื่อ workflow นะครับ เช่นเป็น ที หนึ่ง นะครับ delete all นี่เราก็ขยายตัว configuration ของ workflow เนี่ยนะครับ workspace ของ workflow เนี่ย ถ้าเราจะย่อก็คลิกย่อลงมานะครับ อันนี้ผมคลิกขยายขึ้นไปนะครับ จากนั้นเราก็จะพบว่ามันจะมีตัวฟังก์ชันบล็อกอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ แสดงว่าเราเผลอไปปิดตรงนี้นะครับ Toggle Activity Library ตรงนี้นะครับ รูปเฟือง เราก็ดึง condition นะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไข เป็นบล็อกเงื่อนไขมาวางลงไปนะครับ ตอนนี้เราจะให้เช็คก่อนว่า ตอนนี้ถึงเวลา แปดนาฬิกาหรือยังนะครับอันนั้นผมตั้งชื่อ chk time นะครับ เช็คเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขของเราอยู่ตรงนี้นะครับ condition edit expression เข้าไปนะครับ expression เนี่ยเราจะสร้างเงื่อนไขว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เช็คว่าถึง แปดโมงหรือยัง เราก็คลิก variable เพื่อไปลิงก์กับเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราเอาเวลาของเซิร์ฟเวอร์มา มาที่ My Computer Diagnostic Control and Diagnostic แล้วก็ดูตัวที่ชื่อว่า Server Local Time นี่เป็นเวลา local ของเซิร์ฟเวอร์ของเราก็คือ SCADA Server ของเรานั่นเองนะครับ เป็นเวลาเราเช็คว่าตอนนี้ถึง แปดโมงไหม ก็ใช้ฟังก์ชัน hour นะครับ hour ก็คือชั่วโมงนั่นเองนะครับ เท่ากับ แปด ใช่หรือไม่นะครับ แบบนี้นะครับ และนะครับ สมมติเราจะให้มีการเช็ค ชั่วโมงละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ เราก็เอาแค่นี้ก็พอก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้เช็คทุกๆนาทีนะครับ เราอาจจะใช้คำสั่ง and นะครับ and แล้วก็ minute นะแล้วก็เอาข้างบน server local time มา นี่คือการแปลงให้เป็น เอาตัดเอามาเฉพาะนาทีนะครับ นาทีเท่ากับศูนย์หรือเปล่าก็คือแปดโมงศูนย์นาทีนั่นเองนะครับ ให้ทำที่แปดโมงศูนย์นาที ถ้าเป็นอย่างนี้นะก็คือ workflow ของเรานะมันจะต้องมีการวนลูปทุกๆหนึ่งนาที แต่ถ้าเราต้องอถ้าเราให้ workflow วนลูปทุกๆหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง วันมันก็ทำงาน ยี่สิบสี่ ครั้งเท่านั้นนะครับ เราก็ตัดนี้ออกไปแล้วนะเช็คทุกๆชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ให้วนลูป ทุกๆ หกสิบ นาทีก็คือทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็โอเคออกมา ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ วนลูป จะต้องวนลูปทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะนั้นตรง notification and general uh, and general setting ตรงนี้นะครับ execute delay นะครับ second ก็จะเป็น สามพันหกร้อย second ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง หกสิบ นาทีคูณ หกสิบ วินาทีจะได้เป็น สามพันหกร้อย second ก็คือ ให้มันมีการวนลูปนะครับ execute ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเป็นไปตามเงื่อนไข expression ตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการให้มันวนลูปทุกๆ นาทีด้วยนะครับ ทุกๆ หนึ่ง นาทีด้วยใช้ and แบบนี้แล้วก็ minute นะครับ แล้วก็วาง server local time ลงไปเท่ากับ ศูนย์ ก็คือที่แปดโมงศูนย์นาที แต่ถ้าเป็นอันแรกเนี่ย ถ้าตัดนี้ออกเลยนะครับแปดโมงกี่นาทีก็ได้มันเช็คแค่ครั้งเดียว สมมติเช็คแล้วขณะขณะเวลานั้นเป็นแปดโมงสองนาทีก็ทำนะครับ ก็ทำแต่ถ้ามีแบบนี้เช็คขณะเวลานั้นแปดโมงสองนาทีจะไม่ทำจะต้องเป็นแปดโมงศูนย์นาทีนะครับ สมมติเราทำแบบนี้นะสิ่งที่เราต้องการแก้ไข เราต้องแก้ไขแบบไหน ตรงนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนเป็น หกสิบ วิ ให้ execute ทุกๆ หกสิบ วิ เพราะนั้นมันจะวนลูป หนึ่งนาทีครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ายังปล่อยให้เป็น หนึ่ง ชั่วโมงครั้งหนึ่ง มันจะไม่ลงล็อก มันอาจจะไปเจอตรงแปดโมงห้านาทีแปดโมงสี่สิบนาทีนี้ เพราะเงื่อนไขมันก็จะไม่ใช่แปดโมงศูนย์นาทีนะครับ โอเค ทีนี้เรา ก็เอา real time output มา มาวางลงไป ตรงนี้จะเป็น on true นะ on true ถ้าเป็นจริงก็คือแปดโมงศูนย์นาทีให้มาที่บล็อกนี้ บล็อกนี้เราก็ตั้งชื่อเป็น delete นะครับ แล้วใน delete เนี่ยเราก็ไปคลิกเอาตรงนี้นะครับ click here to add new item คลิกเข้าไป แล้วก็ browse ตรง label สีเหลืองนี่เข้าไปนะครับ ไปที่ My Computer นะครับ Data Connectivity Database ก็คือเราจะไปเอา Data Manipulator เนี่ยมาใช้งานนั่นเอง เอ เอส คิว แอล Server นะครับ แล้วก็ตัว Data Source Connection ของเรา แล้วก็ Data Manipulator นะจะเจอตัวที่ หนึ่ง delete own แล้วก็เลือกตัว execute เนี่ยโอเคออกมา จากนั้นถัดจากเมื่อเราเลือกตรงนี้แล้ว execute แล้วนะครับ เราจะส่งค่าอะไรไปให้ execute เราส่งค่า หนึ่ง เข้าไปนะครับ ส่งค่า หนึ่ง x เท่ากับ หนึ่ง แบบนี้ทำไมส่งค่า หนึ่งทำไมไม่ส่งค่า ศูนย์ ไป เพราะว่า หนึ่ง หมายถึงว่าให้ execute ให้ทำงานนั่นเอง เมื่อเราส่ง หนึ่ง ไปตัว data manipulator ได้รับหนึ่งนะฮะ ได้รับ หนึ่ง ที่อยู่ใน execute นะครับ ก็จะเป็นการสั่งให้ตัว delete command ของเราที่อยู่ใน data manipulator ทำงานนั่นเองนะครับ แค่นี้แหละ จากนั้นก็ finish นะครับ ลากมาตรงนี้ on complete ก็มาจบ ตรงนี้นะครับ ถ้า on true ไปตรงนี้ ถ้า on fail ก็คือไม่ใช่แปดโมงศูนย์นาที ก็ให้มาจบตรงนี้ แล้วก็วนลูปใหม่ ทุกๆ หกสิบ sec เพื่อเช็คใหม่ว่าตอนนี้แปดโมงศูนย์นาทีหรือยัง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้น apply แค่นี้แหละครับ ก็จะเป็นการสร้าง workflow ขึ้นมา แล้ว workflow นี้จะทำงานเลยหรือเปล่า ไม่นะครับ ยังไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่มีใครมาสั่ง เพราะนั้นเราจะต้องสร้างตัว register นะครับ ซึ่งอยู่ใน platform service นะครับ Unified Data Manager แล้วก็ register เราสร้างตัว register ซึ่งไปเรียกใช้งาน workflow นั้นนะครับ แล้วก็ add register ตั้งชื่อ register เช่นเป็นที่หนึ่งนะครับ delete ที่หนึ่ง underscore นะครับ del own input type เป็น data tag นะครับ แล้วก็ input tag ก็ไปลิงก์เอา workflow มานะครับ parameter ไหนก็ได้ของ workflow นะครับซึ่งจะอยู่ในกิ่ง action นะครับ ใน my computer นะครับ my computer ก่อนแล้ว action แล้วก็ workflow แล้วก็แตกกิ่งเข้าไปใน workflow นะครับ จะเจอโฟลเดอร์ก่อนที่ชื่อว่าโฟลเดอร์ที่หนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่เจอแบบนี้เราให้เช็คก่อนนะครับว่าตัว service ของ workflow ทำงานหรือยังนะครับ มาที่ ที หนึ่ง แล้วก็จะเจอ ที หนึ่ง del own ตัวนี้นะครับ แตกกิ่งเข้าไป เอาพารามิเตอร์อะไรก็ได้ที่อยู่ใต้ใต้ตัว ที หนึ่ง delete own นะครับอย่างเช่นผมเอา last error นะครับดับคลิก แล้วก็คลิกโอเคออกมา แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ apply นะครับ ตัวนี้มันก็จะเช็คทุกๆหนึ่งวินะครับ เพื่อให้ workflow ในทำงาน workflow ก็จะเช็คทำงานเลยว่าตอนนี้แปดโมงศูนย์นาทีหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันก็จะไม่ทำนะครับแค่นี้แหละครับ ก็จะทำให้ข้อมูลที่เก่ากว่า สามร้อย วันถูกลบทิ้งอัตโนมัติสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ